ยินดีต้อนรับสู่ระบบ พี โอ เอส ASSA สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการใช้งานวิเคราะห์สาขาตามสินค้า จะอยู่ที่ Analysis วิเคราะห์เปรียบเทียบสาขา วิเคราะห์เปรียบเทียบสาขาจะมีทั้งหมด ห้า ส่วนหลักๆด้วยกัน ส่วนที่ หนึ่ง เป็นตัวกรองในการค้นหา วันที่เริ่มต้น วันที่สิ้นสุด Date Type Date Type จะมี สอง แบบนะครับ เป็น Create Date กับ Doc Date Create Date คือวันที่บันทึกเข้าลงระบบ ส่วน Doc Date คือวันที่ตามเอกสาร สาขา พนักงาน และค้นหาสินค้า วิเคราะห์สินค้าตามสาขา เลือกสาขาที่ต้องการเปรียบเทียบ ในที่นี้ขอเป็นห้วยขวางกับเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง กดค้นหา เมื่อกดค้นหาจะมีการรวมยอดขาย รวมต้นทุน กำไร กำไรเปอร์เซ็นต์ Markup เอส เค ยู คิว ที วาย ที ที เอส เอส ที ที พี เอส ของแต่ละสาขามานะครับ เช่น สาขาห้วยขวาง มียอดขายรวมวันที่ ห้า เวลาเที่ยงคืนจนถึงวันที่ ห้า เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาที มียอดขายรวมอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพันหกสิบเจ็ด บาท ส่วนเซิร์ฟเวอร์หนึ่งมียอดขายรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสอง บาท รวมเป็นทั้งสองสาขาจะเป็น หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาท และเมื่อคลิกไปที่สาขานั้น ข้อมูลด้านล่างจะเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยที่จะเอาข้อมูลของสาขาว่าสาขานั้นขายสินค้าอะไรไปบ้าง รวมขายได้เท่าไหร่ และส่วนชาร์ตด้านซ้ายจะมีการเปลี่ยนแปลงตามสาขาที่เลือก เช่น สาขาเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง Billy Type มียอดขายอยู่ที่ หกสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนสาขาห้วยขวาง ยาและเครื่องมือแพทย์มียอดขายอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด และด้านบนมีการเปรียบเทียบยอดขายแต่ละสาขา สองสาขานี้ห้วยขวางมียอดขายสูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบ สอง สาขา และสามารถเลือกพนักงานได้ เช่น พนักงานคนนี้ขายอยู่ที่สาขาห้วยขวาง มียอดขายเท่าไหร่ และไปสาขาที่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งมียอดขายเท่าไหร่ กดค้นหา เมื่อกดค้นหาก็จะมีการแบ่งออกมา เช่น พนักงานคนนี้ขายอยู่ที่ห้วยขวาง มียอดขายสูงถึง หนึ่งล้านบาท แต่พอมาอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งกลับมียอดขายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท สำหรับคลิปวิดีโอการใช้งานหน้าวิเคราะห์สินค้าตามสาขาก็ได้จบลงแล้วครับ ขอขอบคุณครับ